แล้วชุดที่เราซื้อก็เหมือนกันถูกไหมอยู่ในชะตากรรมเดียวกัน ใช่ปะ
ใช่ครับ แต่ว่า
อ่า
ชุดเรามี inventory โอ้แผ่นนี้ค่อนข้างจะเล่น กึ่งซิมได้แล้วนะ เพราะว่า
อ่าอ่า
เราจะมีบ้านเป็นของตัวเอง
อ๋อมีบ้านมีระบบ พยาบาลมีระบบรูทต่อไปนี้สิ่งที่เราซื้อมาไว้กับตัวก็จะสิ้นหายได้
ใช่ ใช่
สักพักหนึ่งบ้านหายครับบ้าน30,000
อันนี้ตำรวจนี่ตำรวจ
30,000ไหนอะ 30,000
นั่นตำรวจ
30,000โคตร30,000
ไม่หมายถึงว่า30,000ในเกมเลย
แต่30,000โอ้ยเนี่ยโอ้ตำรวจดูมันยิงดิ มานู่นละ ตายเปล่าวะนะตาย
โอ้ยิงหัวปิดเป้าน่ารัก
เฮ้ยเฮ้ย อ๋ออ๋อ อ๋อตกใจนี่เชี่ยไม่กว่าจะตาย
ไม่เหมือนโดน
อันนี้อ๋อนี่ตำรวจนะตำรวจสีขาวตำรวจ
ตำรวจ แล้วตำรวจมาทำอะไรครับเนี่ย
ภารกิจนี้ ให้เรามาป้องกันสถานีตำรวจเนี่ยแหละอุ้ยดูมันสไลด์มา
อ๋อนี่คือสถานีตำรวจเหรอ
ใช่
อืม
อุ้ยข้างล่างอยู่ข้างล่าง
น่าจะโจรครับ
สีดำคุณต้องเข้าไปใกล้
ใช่ถ้าเป็นโจรเดินเข้าไปถามเลย
เข้าไปใกล้ๆกัน
คุณโยเดินเข้าไปถามเลยครับตำรวจหรือโจรฮะ
Are you John?
นี่ไงเห็นนะเขียวอีเลย อุ้ยอุ้ย
มันบอกไม่
เฮ้ย
ลูกซอง
พอเราหันหลังไม่ยิงเราทิ้ง
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย เกาะหนัก
ยังอุ้ยหูเลือดสาดแต่ยังไม่ตาย
ไม่ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว มั้ง โจอ๋อตำรวจยิงอีกคนนึงอยู่นั่น มึงตายช้าจังล่ะ
ก็เป็นแนวแบบหนังสมัยก่อนนะครับกว่าจะตาย
เดี๋ยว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 มันยืนอยู่กันตรงนั้นยิงเลยโอ้โห
โอ้โดนตำรวจโดน สามนัด
เรียบร้อยเคลียร์
สามนัดเท่านั้น
เปล่าหรอกมันจะตายนานแล้วครับ
อืมผมมันโดนยิงกันเมื่อกี้
อ๋อไม่เป็นไรครับตำรวจบอกเก็บไปได้เลย
<laughs> แล้วเอาไปเลย
ได้มีดได้มีดมีได้ เนี่ยเห็นไหม คือถ้าเราทำภารกิจพวกนี้ไม่ต้องซื้ออะไรเลยครับ
เออพอเห็นระบบ inventory อันใหม่แล้วมันดูแบบ มันดู
เจ๋งไหมเจ๋งไหม
มันก็ดีนะแต่ผมรู้สึกว่า ก็ดีแหละดีแหละแต่ผมแค่รู้สึกว่าผมรู้สึกว่าพอมันเป็น inventory เก่าอะมันดูเป็น Star Citizen ไง <laughs> ไม่เหมือนชาวบ้าน
เพราะว่าเราอยู่กับมันมานานครับ
<laughs> พอเป็น ใช่พอเป็นแบบนี้ที่แบบเป๋าใบใหญ่หนึ่งอันกับปืนพกหนึ่งใบหนึ่งอัน
ไม่ได้ไม่ได้ต้องลงทุนซื้อก่อนหนักมาหนึ่งอัน ไม่งั้นซื้อไม่ได้
อ๋อใช่ใช่ใช่มันต้องเชื่อมต่อกระเป๋า
ใช่
นี่แหละ Star Citizen จะกลายเป็น Loot and Death ครับ
แต่เขามีนี่นะนี่ปืนดูปืนดูปืน
อ๋อปืน Medkit
นี่โอ้โห
ตอนแต่ก่อนเอาแท่งยาเสียบมันเดี๋ยวนี้เป็นปืนละ
ของเท่เอาแท่งยาก็มีอยู่เดี๋ยวผม ซื้อมา ซื้อมา ใช้ได้ใช้ได้
สวยงามครับดูสวยงามดูเป็นหมอมากขึ้นเลย
แล้วเราสามารถ overdose kill คนอื่นได้ด้วยนะ
แบบคล้ายๆเหมือนช็อกมอร์ฟีนใส่อะไรเงี้ยนะ
มันไส้
<laughs> นี่มันเหมือนอาม่า <laughs> ช็อกมอร์ฟีนใส่3
ฉีดแม่งให้เต็มที่
เข็มเงี้ยหลับ
หลับแล้วยังไม่พอจะตายเอา